น้อยน่ารักน่ารักนะคะเผื่อใครมองหาชุดเงือกน้อยเตรียมสำหรับน้องไว้นะเดี๋ยวใกล้วันงานแล้วจะหาไซส์ยากนะคะแบบเขาน่ารักมากเลยนะแล้วก็หวานๆอย่างนี้เลยนะคะ นี่ให้ดูใกล้ๆความสวยของชุดเขานะคะเป็นชมพูอมม่วงประดับไปด้วยมุกนะคะมุกทั้งหมดเลยสวยหรูมากขอบอกนะคะแบบนี้สวยหรูมากๆทั้งหรูทั้งน่ารักดีกว่าเนาะไม่ใช่หรูอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวขอดูด้านหลังให้นะ โชว์ด้านหลัง ด้านหลังเขาจะเป็นอย่างนี้นะมีโบให้นะคะด้านหลังจะมีโบพอดีชุดมันรวมสำหรับคุณไปนิดนึงก็เลยจะต้อง หนีบไว้ให้นะคะด้านหลังก็สวยหรูไม่แพ้กัน ด้านหน้านะคะใครที่มองหาชุดนางเงือกอยู่นะรีบรีบรีบเลยเร็วๆเลยนะคะเพราะว่าชุดเขาน่ารักมากเลยไซส์อาจจะมีไม่ครบแล้วนะสอบถามเข้ามาได้นะคะในตะกร้าเราก็มีแล้วนะคะในตะกร้าเราก็มีแล้วด้วยเช่นกันเรามีปักตะกร้าไว้แล้วก็แจ้งไว้ด้วยและความยาวจาก